ว่าด้วยภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ วินิจฉัยในสังฆเภทวรรคทั้งสองพึงทราบดังนี้ หลายบทว่าวินิทายะทิฏฐิงกัมเมนะมีความว่า ภิกษุเป็นผู้มีความเห็นในอธรรมเป็นต้นเหล่านั้นอย่างนี้เทียวว่า เหล่านี้เป็นอธรรมเป็นต้นยืนยันความเห็นนั้นแสดงอธรรมเป็นต้นเหล่านั้นด้วยอำนาจธรรมเป็นต้น แล้วแยกกระทำกรรม ภิกษุทำกรรมที่ยืนยันความเห็นอันใด พร้อมกับกรรมที่ยืนยันความเห็น ที่เธอกระทำแล้วอย่างนั้นอย่างนั้นย่อมมีองค์ห้าด้วยประการอย่างนี้ พระบาลีที่ว่า อิเมหิโขอุปาลิปัญจหังเคหินี้เป็นคำประกอบเนื้อความในปัญจกะหนึ่ง ปัญจกะทั้งปวงพึงทราบโดยในนี้ อันหนึ่งองค์สามมีการแถลงเป็นต้นแม้ในสังฆเภทวรรคนี้ ตรัสแล้วด้วยอำนาจองค์ที่เป็นบุพภาคเหมือนกัน แต่ความเป็นผู้เยียวยาไม่ได้ พึงทราบด้วยอำนาจกรรมและอุเทศนั่นแล คำที่เหลือในบททั้งปวงตื้นทั้งนั้น คำน้อยหนึ่งซึ่งมีในอันข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวแล้วในหนหลังไม่ได้มีเลยในสังฆเภทวรรคนี้ วินิจฉัยในอาวาสิกวรรคพึงทราบดังนี้ สองบทว่า ยถาปตังนิคิโตมีความว่า บริขารของสงฆ์อันตนนำมาตั้งไว้ฉันใด บทว่า วินยพยากรณาได้แก่แก้ปัญหาวินัย บทว่าปรินาเมติได้แก่ย่อมกำหนดคือย่อมแสดงย่อมกล่าว คำที่เหลือในวรรคนี้ตื้นทั้งนั้นแล ว่าด้วยบุคคลที่ไม่ควรไหว้ วินิจฉัยในกฐินัตถาระวรรคพึงทราบดังนี้ บทว่า โอตมะสิโกได้แก่ผู้อยู่ในที่มืด จริงอยู่เมื่อภิกษุไหว้บุคคลผู้อยู่ในที่มืดนั้น หน้าผากจะพึงกระทบที่เท้าเตียงเป็นต้นเข้าก็ได้ บทว่า อาสมันนาหรันโตได้แก่ ผู้ไม่เอาใจใส่การไหว้เพราะเป็นผู้ขวนขวายในกิจการ บทว่าสุตโตได้แก่ผู้หยั่งลงสู่ความหลับ บทว่าเอกาวัตโตมีความว่า บุคคลผู้เวียนมาข้างเดียวคือผู้ตั้งอยู่ในฝ่ายข้าศึก ได้แก่บุคคลไม่ถูกส่วนกัน เป็นไพรีกัน บุคคลนี้ท่านกล่าวว่าไม่ควรไหว้ เพราะว่าบุคคลนี้อันภิกษุไหว้อยู่จะพึงประหารเอาด้วยเท้าก็ได้ บทว่าอัญญาวิหิโตได้แก่ผู้กำลังคิดเรื่องอื่น บทว่าขาทันโตได้แก่ผู้กำลังฉันขนมและของเคี้ยวเป็นต้นอยู่ บุคคลผู้กำลังถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ชื่อว่าอันภิกษุไม่ควรไหว้เพราะเป็นผู้อยู่ในโอกาสไม่สมควร บทว่าอุกิตโกมีความว่า บุคคลผู้อันสงฆ์ยกวัดด้วยอุเขปนิยกรรมแม้ทั้งสามอย่างไม่ควรไหว้ แต่บุคคลสี่จำพวกอันสงฆ์ลงโทษด้วยตัชนียกรรมเป็นต้นควรไหว้ แม้อุโบสถปวารณาย่อมได้กับบุคคลเหล่านั้น ก็ในบรรดาบุคคลที่ไม่ควรไหว้ที่กล่าวแล้วข้างต้น เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ไหว้อยู่ ซึ่งบุคคลผู้เปลือยกายและบุคคลผู้อันสงฆ์ยกวัดเท่านั้น ส่วนการไหว้บุคคลนอกจากนั้น อันท่านห้ามก็เพราะผลคือไม่สมควรและเพราะเหตุที่กล่าวแล้วในระหว่าง ต่อไปนี้บุคคลแม้ทั้ง10จำพวก มีผู้อุปสมบทภายหลังเป็นต้น จัดเป็นผู้ไม่ควรไหว้เพราะเป็นวัตถุแห่งอาบัติโดยตรง จริงอยู่ย่อมเป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ไหว้อยู่ซึ่งบุคคลเหล่านั้นโดยวินัยกำหนดทีเดียว ในปัญจกะห้าเหล่านี้ เป็นอนาบัติแก่ภิกษุผู้ไหว้ซึ่งชน13จำพวก เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ไหว้ชน12จำพวกด้วยประการฉะนี้ สองบทว่าอาจริโยวันทิโตมีความว่า อาจารย์ทั้งห้าจำพวกนี้คือปัพพชาจารย์อุปสัมปทาจารย์นิสยาจารย์อุเทสาจารย์โอวาทาจารย์อันภิกษุควรไหว้ คำที่เหลือในบททั้งปวงตื้นทั้งนั้นฉะนี้แล กฐินัตถารวรรควรรณนาจบ และอุปาลิปัญจกะวรรณนาจบ สมุฏฐานวรรณนา วินิจฉัยในคำว่าอจิตโกอปัจจติเป็นอาทิพึงทราบดังนี้ ภิกษุผู้ไม่แกล้งแต่ต้องโทษตามพระบัญญัติมีสหสัยเป็นต้นชื่อว่าไม่มีความจงใจต้อง เมื่อแสดงเสียชื่อว่ามีความจงใจออก ภิกษุผู้แกล้งต้องโทษอย่างใดอย่างหนึ่งชื่อว่ามีความจงใจต้องเมื่อออกด้วยติณวัตถารกวินัยชื่อว่าไม่มีความจงใจออก เมื่อออกอาบัติที่กล่าวแล้วในหนหลังนั่นแลด้วยติณวัตถารกวินัยชื่อว่าไม่มีความจงใจต้องไม่มีความจงใจออก เมื่อแสดงอาบัตินอกนี้ชื่อว่ามีความจงใจต้องมีความจงใจออก เมื่อคิดว่าเราจะทำธรรมทาน กระทำธรรมเป็นต้นโดยบทชื่อว่ามีจิตเป็นกุศลต้อง เมื่อมีจิตเบิกบานว่า เราทำตามคำพร่ำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงอาบัติชื่อว่ามีจิตเป็นกุศลออก เมื่อเป็นพูดถึงความเสียใจแสดงชื่อว่ามีจิตเป็นอกุศลออก เมื่อหลับเสียออกด้วยติณวัตถารกวินัยชื่อว่ามีจิตเป็นอัพยากฤตออก เมื่อทำความละเมิดมีหลอนให้กลัวเป็นต้น แล้วถึงความดีใจว่าเราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงอาบัติชื่อว่ามีจิตเป็นอกุศลต้องมีจิตเป็นกุศลออก ถึงความเสียใจเที่ยวแสดงชื่อว่ามีจิตเป็นอกุศลออก เมื่อออกด้วยติณวัตถารกวินัยตามในที่กล่าวแล้วนั่นแลชื่อว่ามีจิตเป็นอัพยากฤตออก เมื่อต้องอาบัติเพราะนอนร่วมเรือนในสมัยที่ยังลงสู่ความหลับ ชื่อว่ามีจิตเป็นอัพยากฤตออก ส่วนคำว่า มีจิตเป็นกุศลออกเป็นอาทิพึงทราบในอาบัติที่ต้องนอนร่วมเรือนนี้ตามในที่กล่าวนั่นแล คำว่าปฐมังปราชิกังกติหิสตุฏฐาเนหิเป็นอาทินับว่าตื้นทั้งนั้น เพราะมีในดังกล่าวแล้วในหนหลัง สมุฏฐานใดๆได้แก่อาบัติใดๆสมุฏฐานและอาบัตินั้นๆทั้งมวลเป็นอันได้กล่าวเสร็จแล้วโดยกำหนดอย่างสูงในคำว่าปาราชิกสี่ย่อมเกิดด้วยสมุฏฐานสามเป็นอาทิ สมุฏฐานวรรณนาจบ อปรทุติยคาถาสังคณิกวรรณนา วินิจฉัยในวิสัชนาคาถาว่า กตาปัตติโยกายิกาเป็นอาทิพึงทราบดังนี้ อาบัติทางกายเป็นต้น บาทคาถาว่าชะอปัตติโยกายิกามีความว่า อาบัติทั้งหลายที่ท่านกล่าวไว้ในอันตรเปยยานโดยในมีคำว่า ภิกษุต้องอาบัติหกด้วยอาปัตติสมุฏฐานที่สี่คือ ภิกษุเสพเมถุนธรรมต้องปาราชิกเป็นต้น จริงอยู่อาบัติเหล่านั้นตรัสว่าเนื่องด้วยกายเพราะเกิดขึ้นในทางกายทวาร สองบทว่าจะวาจสิกามีความว่า อาบัติทั้งหลายที่ตรัสไว้ในอันตรเปยยานนั่นแลโดยในมีคำว่า ภิกษุต้องอาบัติหกด้วยอาปัตติสมุฏฐานที่ห้าคือภิกษุผู้มีความปรารถนาลามกอันความปรารถนาลามกครอบงำแล้วดังนี้เป็นต้น สองบทว่าชาเทนตัสสะติโสมีความว่า เป็นปาราชิกแก่ภิกษุณีผู้ปกปิดโทษ เป็นปาจิตตีแก่ภิกษุเพราะปกปิดอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นทุกกฎเพราะปกปิดอาบัติชั่วหยาบของตน สองบทว่าปัญจสังสักขปัจจยามีความว่า อาบัติห้ามีการเคล้าคลึงด้วยกายเป็นปัจจัยเหล่านี้คือเพราะเคล้าคลึงด้วยกายเป็นปาราชิกแก่ภิกษุณีเป็นสังฆาทิเศษแก่ภิกษุเพราะกาย กับของเนื่องด้วยกายถูกกันเป็นทุลใจ เพราะของที่ซัดไปกับของเนื่องด้วยกายถูกกันเป็นทุกกฎ เพราะจี้ด้วยนิ้วมือเป็นปาจิตตี อาบัติเพราะอรุณขึ้นเป็นต้น สองบทว่าอรุณุเคติโสมีความว่า เพราะอรุณขึ้นภิกษุย่อมต้องอาบัติสามเหล่านี้คือนิสกิยปาจิตตีด้วยอำนาจก้าวล่วง1ราตรี6ราตรี7วัน10วันและ1เดือน เป็นสังฆาทิเศษแก่ภิกษุณีเพราะอยู่ปราศจากเพื่อนตลอดราตรี ภิกษุปิดอาบัติไว้ตลอดยามที่หนึ่งก็ดีปิดไว้ตลอดยามที่สองก็ดีตลอดยามที่สามก็ดี อาบัติเป็นอันเธอปิดเมื่ออารุณขึ้นแล้วเธอชื่อว่าย่อมปิดอาบัติไว้ พึงให้เธอแสดงอาบัติทุกกฎ สองบทว่าทเวยาวตติยกามีความว่า อาบัติชื่อว่ายาวตติยกามี11แต่แบ่งเป็นสองด้วยอำนาจพระบัญญัติคือยาวตติยกาบัติของภิกษุ ยาวตติยกาบัติของภิกษุณี สองบทว่า เอเกถะ อัฏฐวัตถุกามีความว่าอาบัติอย่างหนึ่งของภิกษุณีทั้งหลายเท่านั้นชื่อว่าอัฏฐวัตถุกาในศาสนานี้นี่ สองบทว่าเอเกนะสัพพสังคโหมีความว่า สงเคราะห์สิกขาบททั้งมวลและปาติโมกขุเทศทั้งมวลเข้าด้วยนิทานุเทศอันเดียวนี้ว่า ภิกษุใดมีอาบัติอยู่ภิกษุนั้นพึงเปิดเผยเสีย มูลแห่งวินัยเป็นต้น หลายบทว่าวินยัสสะทเวมูลานิมีความว่า มูลแห่งวินัยมีสองคือกายหนึ่งวาจาหนึ่ง หลายบทว่าครุกาทเววุตตามีความว่า อาบัติหนักท่านกล่าวไว้สองคือปาราชิกและสังฆาทิเศษ สองบทว่าทเวทุถุนลัชฉานทนามีความว่า ขึ้นชื่อว่าอาบัติเพราะปิดโทษชั่วหยาบมีสองเหล่านี้คือ เป็นปาราชิกแก่ภิกษุณีผู้ปิดโทษคือปาราชิกของภิกษุณีอื่น เป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ปิดสังฆาทิเศษของภิกษุอื่น อาบัติในละแวกบ้านเป็นต้น สองบทว่าคามันตเรจตัสโสมีความว่า อาบัติสี่อย่างด้วยอำนาจทุกกฎปาจิตตีถุลใจและสังฆาทิเศษเพราะละแวกบ้านเหล่านี้คือ ภิกษุกับภิกษุณีชวนกันต้องทุกกฎเข้าประจารบ้านอื่นต้องปาจิตตี เมื่อภิกษุณีไปสู่ละแวกบ้านในบ้านที่ล้อมเป็นทุลใจ ในย่างเท้าที่หนึ่ง เป็นสังฆาทิเศษในย่างเท้าที่สอง เป็นทุลใจในย่างเท้าที่หนึ่ง ที่ก้าวเข้าอุปจาระแห่งบ้านไม่ได้ล้อม เป็นสังฆาทิเศษในย่างเท้าที่สอง สองบทว่าจตัสโสนาทีปาระปัจจยามีความว่า อาบัติสี่อย่างเหล่านี้คือภิกษุกับภิกษุณีชวนกันต้องทุกกฎ ลงเรือต้องปาจิตตี เมื่อภิกษุณีรูปเดียวไปสู่ฝั่งแม่น้ำในเวลาข้ามเป็นทุลใจ ในย่างเท้าที่หนึ่ง เป็นสังฆาทิเศษในย่างเท้าที่สอง สองบทว่าเอกมังเสถุลจยังมีความว่า ภิกษุย่อมต้องถุลใจเพราะเนื้อแห่งมนุษย์ สองบทว่านวมังเสสุทุกขตังมีความว่า ภิกษุย่อมต้องทุกกฎในเพราะอากัปปิยมังสะที่เหลือ อาบัติทางวาจาในราตรีเป็นต้น หลายบทว่าทเววาจสิการติงมีความว่า ภิกษุณียืนพูดในหัตถบาทกับบุรุษในเวลามืดมืดค่ำค่ำไม่มีแสงไฟต้องปาจิตตี เว้นหัตถบาทยืนพูดต้องทุกกฎ หลายบทว่าทเววาจสิกาทิวามีความว่า ภิกษุณียืนพูดในหัตถบาทกับบุรุษในโอกาสที่ปิดบังในกลางวันต้องปาจิตตี เว้นหัตถบาทยืนพูดต้องทุกกฎ สองบทว่าทัทมานสติโสมีความว่า เป็นอาบัติสามอย่างแก่ภิกษุผู้ให้อย่างนี้คือ มีประสงค์จะให้ตายให้ยาพิษแก่มนุษย์ ถ้าว่าเขาตายด้วยยาพิษนั้นภิกษุต้องปาราชิก ให้แก่ยักษ์และเปรต ถ้าว่ายักษ์และเปรตนั้นตายภิกษุต้องทุลใจ ให้แก่สัตว์เดรัจฉานถ้าว่ามันตายต้อง ปาจิตตี แม้เพราะให้จีวรแก่ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติก็ต้องปาจิตตี สองบทว่าจัตตาโรจะปฏิคเหมีความว่า เป็นสังฆาทิเศษเพราะจับมือและจับสองผม เป็นปาราชิกเพราะอมองคชาตด้วยปาก ต้องนิสกิยปาจิตตีเพราะรับจีวรของภิกษุณีผู้มิใช่ญาติ ต้องทุลใจแก่ภิกษุณีผู้กำหนัดรับของเคี้ยวของบริโภคจากมือบุรุษผู้กำหนัด กองอาบัติสี่ย่อมมีในเพราะรับด้วยประการฉนี้ อาบัติเป็นเทศนาคามินีเป็นต้น สองบทว่าปัญจเทศนาคามินิโยได้แก่ละหุกาบัติห้ากอง สองบทว่าฉะสัพปฏิกัมมามีความว่า เว้นปราชิกเสีย อาบัติที่เหลือ มีทางจะทำคืนได้ สองบทว่าเอเกถะอัปปติกัมมามีความว่า อาบัติที่ทำคืนไม่ได้ในศาสนานี้มีอย่างเดียวคืออาบัติปราชิก หลายบทว่าวินยครุกาทเววุตตาได้แก่ปราชิกและสังฆาทิเศษ บทว่ากายวาจสิกานิจะมีความว่า สิกขาบททั้งมวลทีเดียวเป็นไปในทางกายและวาจา ไม่มีแม้สิกขาบทเดียวที่ทรงบัญญัติในมโนทวาร หลายบทว่าเอโกวิกาเรธัญญรโสได้แก่ ยาดองด้วยเกลือ จึงอยู่รสแห่งธัญชาติชนิดหนึ่งนี้แลควรในวิกาล หลายบทว่าเอกายติจตุเถนะสัมมติได้แก่ สมมุติภิกษุผู้สอนภิกษุณี จึงอยู่สมมุติด้วยยติจตุตกรรมอันเดียวนี้เท่านั้นอันพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตแล้ว ปาราชิกทางกายเป็นต้น หลายบทว่าปราชิกากายิกาทเวได้แก่ เมถุนธรรมปาราชิกของภิกษุและกายสังสักขะปาราชิกของภิกษุณี สองบทว่าทเวสังวาสกะภูมิโยมีความว่า ภิกษุทำตนให้เป็นสมานสังวาสด้วยตนเองหรือสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงประกาศถอนภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกวัตรนั้นเสีย แต่ในกรุณที กล่าวสังวาสกภูมิไว้สองอย่างอย่างนี้คือ ภูมิแห่งสมานสังวาสหนึ่งภูมิแห่งนานาสังวาสหนึ่ง สองบทว่าทวินนันจะรัตติเฉโทได้แก่ รัตติเฉทของภิกษุผู้อยู่ปริวาสหนึ่ง ของภิกษุผู้ประพฤติมานัตหนึ่ง หลายบทว่า ปัญญตาทวังคุลาทุเวได้แก่ พระบัญญัติว่าด้วยสองนิ้วสองอย่างคือ พระบัญญัติที่ว่า ภิกษุณีเมื่อถือเอาให้สะอาดด้วยน้ำพึงถือเอาเพียงสองข้อแห่งนิ้วมือเป็นอย่างยิ่งนี้หนึ่ง พระบัญญัติที่ว่า ภิกษุไว้ผมสองนิ้วหรือ2 เดือนนี้หนึ่ง อาบัติเพราะทำร้ายตัวเองเป็นต้น หลายบทว่าทเวอาตานังวทิตวานะมีความว่า ภิกษุณีทำร้ายตัวเองต้องอาบัติสองอย่างคือ ทำร้ายร้องไห้ต้องปาจิตตี ทำร้ายไม่ร้องไห้ต้องทุกกฎ หลายบทว่าทวีหิสังโฆพิชติมีความว่า สงฆ์ย่อมแตกกันด้วยเหตุสองประการคือด้วยกรรมหนึ่งด้วยจับสลากหนึ่ง สองบทว่าท เวทะปธรรมาปฏิกามีความว่า ในวินัยแม้ทั้งสิ้นนี้มีอาบัติ ต้องแต่แรกทำสองอย่าง เนื่องด้วยพระบัญญัติแห่งภิกษุและภิกษุณีทั้งสองฝ่าย แต่โดยประการนอกนี้ปฐมาปฏิกาบัตินั้น ย่อมมี18คือของภิกษุ9ของภิกษุณี9หลายบทว่ายัตติยากรณาทุเวมีความว่า ยัตติกิจมีสองคือยัตติที่เป็นกรรมเองหนึ่งยัตติที่เป็นบาตแห่งกรรมหนึ่ง ยัตติกิจย่อมเป็นกรรมเองใน9สถาน ตั้งอยู่โดยความเป็นบาตแห่งกรรมใน2สถาน อาบัติเพราะปาณาติบาตเป็นต้น สองบทว่าปาณาติปาเตติโสมีความว่า ในเพราะปาณาติบาตย่อมมีอาบัติสามเหล่านี้คือ ภิกษุขุดหลุมพรางไว้ไม่เจาะจงผู้ใด ถ้ามนุษย์ตายต้องปราชิก ต้องทุลใจเพราะยักษ์และเปรตตายต้องปาจิตตีเพราะสัตว์เดรัจฉานตาย หลายบทว่าวาจาปราชิกาตโยมีความว่า อาบัติปราชิกเนื่องด้วยวาจาสามคือ ปราชิกในวัชปริชาธิกาสิกขาบทหนึ่ง ในอุกิตานุวัตติกาสิกขาบทหนึ่ง ในอัฏฐวัตถุกาสิกขาบทหนึ่ง แต่ในกรุณทีท่านกล่าวไว้สามอย่างนี้คือ ปาราชิกเพราะอทินนาทานและฆ่ามนุษย์โดยสั่งบังคับ และเพราะอวดอุตริมนุสธรรม สองบทว่าโอภาสนาตโยได้แก่สังฆาทิเศษเพราะพูดสรรเสริญและติพาดพิงทวารหนักทวารเบา ทุลใจเพราะพูดสรรเสริญและติพาดพิงอวัยวะใต้รากขวัญลงมา เหนือช่วงเข่าขึ้นไป เว้นทวารหนักทวารเบาเสีย ทุกกฎเพราะพูดสรรเสริญและติพาดพิงอวัยวะเหนือรากขวัญขึ้นไปใต้ช่วงเข่าลงมา สองบทว่าสัญจริเตนะวาตโยมีความว่า อาบัติสามกองมีเพราะการชักสื่อเป็นเหตุเหล่านี้คือ ภิกษุรับคำพูดชักสื่อกลับมาบอกต้องสังฆาทิเศษ รับคำพูดชักสื่อไม่กลับมาบอกต้องทุลใจ รับคำไม่พูดชักสื่อไม่กลับมาบอกต้องทุกกฎ บุคคลที่ไม่ควรให้อุปสมบทเป็นต้น หลายบทว่าตโยปุคลานะอุปสัมปาเทตพามีความว่า บุคคลนั้นสงฆ์ไม่พึงให้อุปสมบทสามจำพวกคือ บุคคลผู้มีการคืออายุไม่ครบหนึ่ง ผู้มีอวัยวะบกพร่องหนึ่ง ผู้วิบัติโดยวัตถุหนึ่ง เหตุที่ทำบุคคลสามจำพวกนั้นให้ต่างกันได้กล่าวแล้ว อีกประการหนึ่ง ในบุคคลสามจำพวกนี้บุคคลใดไม่บริบูรณ์ด้วยบาตรและจีวร และบุคคลใดบริบูรณ์แต่ไม่ขอ บุคคลเหล่านี้แลท่านสงเคราะห์ด้วยบุคคลผู้มีอวัยวะบกพร่องโดยเฉพาะ ฝ่ายบุคคลผู้มีความกระทำเลวทราม มีผู้ฆ่ามารดาเป็นต้น พึงทราบว่าสงเคราะห์ด้วยบุคคลผู้วิบัติโดยวัตถุโดยเฉพาะ กล่าวคือบัณฑะอุปโตพยัญชนกและสัตว์เดรัจฉาน จริงอยู่ในนี้ท่านกล่าวไว้ในกรุณที หลายบทว่าตโยกัมมานังสังคหาได้แก่ กรรมสังคหะสามอย่างคือ วาจากำหนดยติคำประธานที่ทำค้างคำระบุกรรมที่เสร็จไปแล้ว ในกรรมสังคหะสามนั้น กรรมทั้งหลายอันท่านสงเคราะห์ด้วยลักษณะสามเหล่านี้คือ วาจาที่สวดต่างโดยคำว่าทัตเทยะกะเรยะ เป็นอาทิชื่อว่าวาจากำหนดยติ คำสวดประกาศต่างโดยคำว่าเทติกโรติเป็นอาทิชื่อว่าคำประธานที่ทำค้าง คำสวดประกาศต่างโดยคำว่า ทินนังกตังเป็นอาทิชื่อว่าคำระบุกรรมที่เสร็จไปแล้ว กรรมทั้งหลายอันท่านสงเคราะห์ด้วยลักษณะสามแม้อื่นอีกคือด้วยวัตถุยติอนุสาวนา จริงอยู่กรรมที่พร้อมด้วยวัตถุพร้อมด้วยยติและพร้อมด้วยอนุสาวนาจึงจัดเป็นกรรมแท้ ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่ากรรมสังฆะมีสาม ขึ้นชื่อว่าบุคคลที่สงฆ์นาสนะเสียท่านกล่าวไว้3จำพวกได้แก่ บุคคล3จำพวกที่สงฆ์ให้นาสนะเสียด้วยอำนาจลิงคนาสนาสังวาสนาสนา และทัณฑกรรมนาสนา พึงทราบโดยบาลีอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงนาสนะเมตติยาภิกษุณีเสีย บุคคลผู้ประทุษร้ายสงฆ์พึงให้นาสนะเสีย สามเณรประกอบด้วยองค์10ภิกษุพึงให้นาสนะเสีย ท่านทั้งหลายจงให้นาสนะกันตกะสามเณรเสีย สองบทว่าตินนันนังเอกวาจิกามีความว่า อนุสาวนาอันเดียวควรแก่ชนสามมีอุปัชฌาย์เดียวกันต่างอาจารย์กัน โดยพระบาลีว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตเพื่อทำบุคคลสองสามคนในอนุสาวนาเดียวกัน อาบัติเพราะอทินนาทานเป็นต้น สองบทว่าอทินนาทานเนติโสมีความว่า ในเพราะอทินนาทานบาทหนึ่งหรือเกินกว่าบาทเป็นปาราชิก เกินกว่า1มาศกต่ำกว่า5มาศกเป็นทุลใจ1มาศก หรือหย่อนมาศกเป็นทุกกฎ สองบทว่าจตัสโสเมถุนปัจจยามีความว่า ภิกษุเสพเมถุนในทวารที่สัตว์ยังไม่กัดกินต้องปาราชิก ในทวารที่สัตว์กัดแล้วโดยมากต้องทุลใจ สอดองคชาตเข้าไปในปากที่อ้าไม่ได้กระทบต้องทุกกฎ ภิกษุณีต้องปาจิตตีเพราะขุนเพชรทำด้วยยาง สองบทว่าฉินทันตัสสะติดโสมีความว่า เป็นปาราชิกแก่ภิกษุผู้ลักตัดต้นไม้ใหญ่ เป็นปาจิตตีแก่ผู้ตัดภูตคามเป็นทุลใจแก่ผู้ตัดองคชาต สองบทว่าปัญจฉัตติตปัจจยามีความว่า ภิกษุทิ้งยาพิษไม่เจาะจงถ้ามนุษย์ตายเพราะยาพิษนั้นต้องปาราชิก เมื่อยักษ์และเปรตตายต้องทุลใจเมื่อสัตว์เดรัจฉานตายต้องปาจิตตี เพราะทิ้งคือปล่อยสุกะเป็นสังฆาทิเศษ เพราะถ่ายอุจจาระและปัสสาวะในของเขียวต้องทุกกฎ ในเสขิยวัตร อาบัติห้ากองนี้ย่อมมีเพราะวัตถุที่ทิ้งเป็นปัจจัย ปรับอาบัติควบกันเป็นต้น หลายบทว่าปาจิตติเยนะทุกตากตามีความว่า ท่านปรับทุกกฎควบกับปาจิตตีด้วยในสิกขาบททั้ง10ในภิกขุโนวาทวรรค หลายบทว่าจตุเรถนวกาวุตตามีความว่า ในสิกขาบทที่หนึ่งนั่นแลท่านกล่าวหมวด9ไว้4หมวดอย่างนี้คือ ในกรรมไม่เป็นธรรม2หมวดในกรรมเป็นธรรม2หมวด สองบทว่าทวินนางปิจีวเรนะจะมีความว่า เพราะจีวรเป็นต้นเหตุย่อมเป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ให้จีวรแก่ภิกษุณีสองพวก อย่างนี้คือ เป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ให้จีวรแก่ภิกษุณีผู้อุปสมบทในสำนักภิกษุทั้งหลาย เป็นทุกกฎแก่ภิกษุผู้ให้จีวรแก่ภิกษุณีผู้อุปสมบทในสำนักภิกษุณีทั้งหลาย ปาฏิเทสนิยะ8มาแล้วในบาลีแล หลายบทว่า พุญชันตามกะทันเยนะปาจิตติเยนะทุกตากตา มีความว่า ท่านปรับทุกกฎควบกับปาจิตตีด้วยแก่ภิกษุณีผู้ออกปากขอข้าวเปลือกฉัน